เอาละฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับกับ romc หรือ ragnarok M Classic นั่นเองครับ ที่จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ครับผม วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนไปดูไกด์นะครับว่าเราเนี่ยควรที่จะเวลตัวไหนบ้างในช่วงระยะเวลาเลเวลไหนนะครับว่าเราจะฟาร์มเลเวลตัวอะไรบ้างนะครับผมในเลเวลระยะห่างเท่าไหร่ ว่าเราควรที่จะฟาร์มแบบไหนในวันแรกนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเร่งเลเวลไปได้ไวที่สุดนะครับในช่วงวันแรกเนาะใครคิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะสำหรับชาวแฟนๆของ romc ที่รอคอยกันในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้ สาม ช่องทาง หนึ่ง จากเพจ Facebook ครับ สอง ก็คือ ไลน์ แอด สาม ก็คือจากเว็บไซต์ เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองใครที่ชอบเล่นเกมใครที่ชอบปล่อยบอทจออย่าลืมครับวันนี้ผมมีของดีๆมาฝากกับ UgPhone ครับในการเล่นเกมที่ใครที่ชอบเล่นหลายจอครับใครที่ชอบปล่อยบอทเราจะไม่เสียค่าไฟค่าเน็ตครับประหยัดแค่วันละแปดบาทครับอย่าลืมครับใครที่สนใจ UgPhone ครับบริการโปรแกรมจำลองระบบข่าวครับบอทยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ต้องปิดจอครับและไม่ได้เสียค่าไฟไม่ได้เสียค่าเน็ตครับแค่วันละแปดบาทเท่านั้นใครที่สนใจอย่าลืมสแกนโค้ดนี้ครับจะได้รับส่วนลดครับในราคา สามสิบห้า บาทครับผมเมืองแรกที่เราจะไปเนี่ยก็คือเมืองออกนะครับผมสำหรับเมืองออกเนี่ยเราเนี่ยช่วงแรกเรายังไปไม่ได้เพราะว่ามันจะเป็นเงามืดๆแบบนี้นะครับเราเนี่ยจะต้องเดินไปสำรวจก่อนวิธีการเดินไปสำรวจเนี่ยง่ายๆเลยครับให้เราเนี่ยไปที่ตำแหน่งที่ใกล้ๆนะครับของเมืองออกอ่าแล้วก็เดินไปง่ายๆเลยครับ ออกเนี่ยมันติดอยู่ตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับอ่ะเราก็มาตำแหน่งนี้ก็ได้ถ้าใครยังไม่เปิดก็เดินมาตำแหน่งนี้ก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยไปจุดวาร์ปนะครับมาเมืองออกเนาะที่เราไปเมืองออกนะครับซึ่งออกเนี่ยมีเลเวลอยู่ประมาณเจ็ดสิบนะครับช่วงแรกๆที่เราเร่งเลเวลมาเนี่ยช่วงเลเวลสามสิบนะครับถามว่าทำไมเราต้องไปออกเพราะว่าออกเนี่ยเราจะได้ อี พี ที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยคูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลาเรากดโซ่เนี่ยเราจะได้เยอะนะครับผมซึ่ง อี พี เกมนี้นะครับก็ห้ามเกินตัวละครของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เลเวลนั่นเองนะครับผมซึ่ง สี่สิบ เลเวลเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเราก็บวกลบหารกันเองนะครับได้เยอะได้เกินได้น้อยไม่เป็นไรครับผมขอแค่อยู่ใน range ของห้ามเกิน สี่สิบ เท่านั้นเองนะครับถึงเกินก็ไม่เป็นไรก็ได้เหมือนกันครับมันก็จะทำการลดอัตรา ส่วนลงนะครับตามเปอร์เซ็นต์นะของเลเวลที่มันเกินของตัวละครของเรานั่นเองครับอ่ะเวลาเราฟาร์มเราก็กดออกเจ็ดสิบแบบนี้นะครับพอเราเลเวลขึ้นมานะครับสามสิบเอ็ดเนี่ยอ่ะเราก็เปลี่ยนตัวฟาร์มนะครับเป็นเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ อ่ะเราก็เปลี่ยนตัวฟาร์มเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสามนะใน map นี้ก็คือสูงสุดเจ็ดสิบสามนะครับช่วงเราเลเวลสามสิบสามนะครับแล้วก็ฟาร์มตัวเจ็ดสิบสามได้แบบนี้อันนี้ก็จะเป็นวิธีการฟาร์มนะครับผมในช่วงแรกๆแบบต่อไปครับที่เรานะครับตอนที่เราเลเวลสามสิบสอง สามสิบสามเราก็ต้องทำการเปลี่ยน map นะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะฟาร์มต่อไปไม่ได้แล้วนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะต่ำกว่า range ที่เราจะได้ อี พี ที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับให้เรานะครับมา map ต่อไปเลยก็คือเราเห็นเลเวลตรงนี้ไหมครับเจ็ดสิบหกถึงแปดสิบสองนะครับให้เรามาที่ map ตรงนี้เลยนะครับผมนี่เราก็จะมาฟาร์มมังกรเขียวนั่นเองนะครับอ่าเราก็มาที่ map ของการ์ดแฮนนะครับผมตรงนี้เลยใกล้ๆกันเลยนะครับเดินขึ้นมาแบบนี้นะครับเราติ๊กมาแบบนี้เราเลเวลของเราน่าจะอยู่ประมาณสามสิบสอง สามสิบสามนะครับแล้วก็ฟาร์มมังกรเขียวนะครับซึ่งมังกรเขียวเนี่ยมันก็จะมีมินิเกิดด้วยนะครับบางที่นะมันก็จะสุ่มมินิเกิดอย่างนี้นะครับแล้วก็ไปตีมินิได้นะทุกคนนะนี่นะครับผมก็เก็บเขาด้วยนะครับวันละสิบตัวเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดีเหมือนกันนะครับของก็ดีเหมือนกันนะถ้าเรายืนไหวเราก็ตีมินิแบบนี้นะครับผมแต่ช่วงแรกๆเนี่ยเวลเรามันยังไม่สูงเท่าไหร่แล้วของเราไม่ค่อยทำนะครับตีก็เข้าอยู่แต่ว่ามันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับช่วงแรกๆเนาะ เลเวลของมังกรเขียวนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณแปดสิบสองนะเราก็จะฟาร์มตัวนี้แหละไปแบบยาวๆเลยนะครับผมจากนั้นที่เราฟาร์มตัวนี้เสร็จนะครับผมเราก็จะมีเลเวลนะอยู่ประมาณช่วงประมาณสี่สิบสาม สี่สิบสี่นะครับแล้ว job ของเราเนี่ยก็จะใกล้ๆเข้าถึงสี่สิบนะครับแต่ถ้า job ของเราเนี่ยยังสามสิบเก้าอยู่ก็ไปทำ quest หลักนะครับให้เต็มสี่สิบนะครับหรือไปลงดันก็ได้เพื่อให้ job เนี่ยถึงสี่สิบเราก็ไปเปลี่ยนเป็นคลาสสองนั่นเองนะครับผมเราเปลี่ยนคลาสสองแล้วก็มาฟาร์มเจ้าตัวมังกรเขียวอีกครั้งนะครับจนถึงเลเวลสี่สิบแปดนั่นเองครับเพื่อให้เลเวลนะครับห่างจากตัวละครเนี่ยอยู่ใน range ของสี่สิบนั่นเองนะครับผมพอเราเลเวลสี่สิบแปดครับสิ่งที่เราจะต้องไปเนี่ยก็คือเราต้องไปฟาร์ม monster ที่ได้ให้ job ค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าเพื่อให้เราเนี่ยเปลี่ยนคลาสสามได้ไวมากขึ้นและมี skill ที่ดีมากขึ้นนั่นเองครับความแรงของเรามันก็จะเริ่มเก่งขึ้นนะครับสิ่งที่เราจะต้องไปนะครับ map ที่เราต้องไปเราต้องไป map อาเดบารันครับซึ่งอาเดบารันเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ให้เราเดินไปหากาฟ้านะครับแล้วไปที่อาเดบารันเลยครับ วิธีไปนะครับง่ายๆสมมติว่าเราอยู่ตรงนี้อยู่นะครับเราก็ใช้ไฟวิ่งก็ได้นะครับเพื่อวิ่งกลับเมืองนะแล้วเราก็ค่อยไปหากาฟ้าครับพอเรากลับเมืองแรกของพอนเทล่าเนี่ยให้เรามาที่กาฟ้าตรงนี้นะครับ แล้วกดเข้ามาครับแล้วก็ไปที่ map อเดบารันครับซึ่ง map ของอเดบารันเนี่ยจะอยู่ใน map ตรงนี้นะครับซึ่งมันเป็นภาษาจีนนะต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำตอนช่วง CBT เนาะก็จะอยู่ใน range ของเลเวลเก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยเก้านะครับก็ให้เรา warp ไปที่เมืองแบบนี้ครับเพื่อไปปลด map ของอเดบารันครับ พอเราเข้ามาที่เมืองอเดบารันครับให้เราเนี่ยเดินไปตรงกลางเมืองนะครับจะมีประตูวาร์ป dungeon อยู่ให้เราเดินมาตรงนี้ครับผมจากนั้นให้เราเข้าจุดประตูวาร์ปครับไปที่ dungeon ชั้นที่หนึ่งนะครับพอเราเข้ามานะครับตัวแรกที่เราจะต้องฟาร์มเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่เลเวลสี่สิบแปดเนาะเราจะฟาร์มไปถึงเลเวลห้าสิบนะครับเราถึงจะทำการเปลี่ยนตัวอันดับแรกครับเรามาดู monster ที่เราจะต้องฟาร์มนะครับตัวแรกที่เราจะต้องฟาร์มเนี่ยก็คือพังนะครับผมก็คือตัวนี้จากนั้นนะครับเราจะต้องฟาร์มพังนะครับจากเลเวลสี่สิบแปดเนี่ยไปหาห้าสิบครับฟาร์มสักสองเลเวลนะครับผมตรงนี้ให้เรากดติ๊กแบบนี้ครับแล้วก็เลือกแบบนี้เลยเลือกพังนะครับปึ้งอย่างนี้อ่าเขาก็จะทำการตีพังนะครับไปเรื่อยๆจนเลเวลของเราเนี่ยเลเวลห้าสิบครับผมพอเราเลเวลห้าสิบเสร็จปุ๊บครับสิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนก็คือเราจะทำการฟาร์มตัวใหม่ครับซึ่งตัวใหม่ที่เราจะต้องฟาร์มก็คือนักเวทหญิงครับตัวนี้เลยนะครับผมนี่นะอ่านักเวทหญิงเนี่ยมีเลเวลนะครับอยู่ประมาณเก้าสิบครับนี่เราก็กดติ๊กอย่างนี้ครับผมเราก็จะฟาร์มตัวนี้ไปเราก็จะฟาร์มเจ้าตัวแม่มดหรือ Black Witch นะครับไปจนถึงเลเวลห้าสิบสามครับหลังจากที่เราเลเวลห้าสิบสามนะครับเราก็จะทำการเปลี่ยนตัวเป็นบาโทลี่นั่นเองนะครับหรือแม่มดนะอ่าหรือแม่มดนี่นะครับผมนี่เราก็ฟาร์มบาโทลี่เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับซึ่งบาโทลี่นะครับเราเนี่ยก็จำเป็นนะครับต้องฟาร์มถึงเลเวลห้าสิบเก้าครับผมเพื่อที่จะทำการเปลี่ยน map นั่นเองเราก็ตีแม่มดแบบนี้ไปเรื่อยๆครับจากนั้นนะครับเราจะทำการเปลี่ยน map ก็คือเราเห็นประตูวาร์ป dungeon ตรงนี้ไหมครับที่เป็นสีแดงๆเราก็ติ๊กมาครับแล้วเราก็เดินผ่านประตูวาร์ปไปเลยพอเราเข้ามาครับเราก็เดินไปหา Orc Lady Orc Lady เนี่ยจะอยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับตรงกลางๆนะอ่าเราก็กดเดินมาอย่างนี้นะครับผมเนี่ยก็จะเป็นตัว Orc ผู้หญิงนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น Orc Lady ที่เราจะฟาร์มนะครับอ่าแล้วเราก็หาเลือกตำแหน่งฟาร์มของเราก็ได้นะครับผมใครที่ตีหมู่เนี่ยก็เลือกตำแหน่งกว้างๆหน่อยนะครับเพราะว่ามอนเนี่ยมันเริ่มตีแรงนะแต่ถ้าเรามาปาร์ตี้เราไม่ต้องห่วงครับเราฟาร์มที่ไหนก็ได้นะครับผมเรา Orc Lady ครับเราเนี่ยจะยืนฟาร์มไปถึงจนหกสิบหกนะครับเลเวลตัวเราเนี่ยหกสิบหกเราก็จะเริ่มทำการเปลี่ยนตัวนะครับจะไปที่เมืองข้างบนเลยครับก็คือเมืองจูโน่นะครับวิธีการไปเมืองจูโน่เนี่ยเราก็เดินมาหา เอ็น พี ซี กาฟาเหมือนเดิมครับจากนั้นเราก็เลือกเลเวลนะครับไปที่เมืองเลยเอาละครับพอเรามาถึงที่เมืองจูโน่นะครับวิธีการไปเนี่ยเราจะไปฟาร์มตัวมาตินอย่างไรนะครับผมเราก็เห็นประตูวาร์ปข้างล่างนะครับให้เราเดินมาประตูวาร์ปข้างล่างแบบนี้ครับจากนั้นให้เรานะครับเดินลงไปข้างล่างครับเราก็จะเจอตัวมาตินนั่นเองครับใน map นี้นะครับก็จะมีแฮปปี้ด้วยนะครับที่เป็นยอดนิยมในการฟาร์มแต่ตัวมาตินที่เราจะต้องฟาร์มนะครับก็คือตัวนี้นะครับอุ้ยมีบอสด้วยครับ เอ็ม วี พี แล้วก็เดินมาตรงนี้ครับแล้วก็ตีตัวมาตินนะครับซึ่งมาตินเนี่ยก็จะมีเลเวลนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยหกนั่นเองครับพอเราฟาร์มตัวมาตินเนี่ยไปหกสิบแปดใช่ไหมครับอ่าเราฟาร์มสองเลเวลเราก็จะเปลี่ยนไปตีนะครับนี่เจ้าตัวดอกทานตะวันนะครับ Geographer นะตี เลเวลเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปด นะครับเลเวลเนาะที่เราจะต้องตีนะครับจากที่เราฟาร์มนะครับจากเลเวลหกสิบแปดเนี่ยเราก็ฟาร์มยาวๆเลยไปประมาณ สี่ถึงห้า เลเวลนะครับอยู่ประมาณเลเวลเจ็ดสิบสี่นะครับประมาณนี้นะตัวต่อไปที่เราจะต้องไปเนี่ยง่ายๆเลยครับเรามาที่ map เดิมนะครับผมตรงนี้นะ map เดิมเลยนะครับให้เราเนี่ยวิ่งมาที่ warp นะครับทางด้านซ้ายข้างบนทางด้านซ้ายตรงนี้นะอ่าเราเนี่ยจะไป map ที่สองนะครับหรือ map ของแมกมานั่นเองครับเราจะไปฟาร์มนกไฟครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการไปนะครับหรือเราจะกดที่ map ก็ได้นะครับแล้วก็กดที่ map ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็มาที่ข้างล่างนะที่เป็นนกไฟแบบนี้นะครับเราติ๊กมาแบบนี้มันก็จะทำการวิ่งไปนะครับไปตีเลยอ่ะง่ายๆนะครับผมวิธีการฟาร์มเนาะ ตรงนี้เนี่ยเราจะฟาร์มยาวเลยนะครับมีนกไฟม้าไฟนะที่เราจะต้องฟาร์มนะครับอันนี้ก็จะเป็นนกไฟเนาะที่เราจะต้องฟาร์มนะครับเราก็จะทำการนะครับฟาร์มตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นนกไฟหรือม้าไฟนะครับที่เราจะต้องฟาร์มเนาะไปถึงเลเวลแปดสิบสี่นะครับ map ที่เราจะไปครับก็คือ map รั่วอย่างนะครับผมก็คือให้เรากดรูปโลกเลยนะครับจากนั้นนะให้เราเห็นประตูวาร์ปตรงนี้ไหมครับมันจะทำการเปลี่ยนไปอีก map หนึ่งนะครับ map ตรงนี้ที่เราจะไปก็คือ map รั่วอย่างตรงนี้ครับให้เราเนี่ยเดินไปหากาฟ้าเลยครับเพื่อเปิด map นะครับเราเดินหากาฟ้าแบบนี้ครับให้เราติ๊กเข้ามานะครับเห็นไหมครับมันจะมีทางด้านขวาตรงนี้ให้เรากดตรงนี้ครับแล้วก็วาร์ปไปที่เมืองรั่วอย่างครับปึ๊บจากนั้นนะครับให้เราเนี่ยเดินเข้าไปที่ map นะครับผมตรงกลางนะเห็นไหมมันจะมีกลางแล้วก็มีประตูวาร์ปตรงนี้นะครับซึ่ง map นี้เนี่ยเราจะมาฟาร์มตัวนางเงือกนั่นเองครับตัวนางเงือกเนี่ยมีเลเวลอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับเพราะว่าเราเนี่ยเราจากนกไฟมาเราเลเวลอยู่ที่ประมาณแปดสิบสี่นะครับผมพอแปดสิบสี่เนี่ยเราก็จะมาฟาร์มตัวนี้ครับโดยนางเงือกเนี่ยมีเลเวลอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับผมเราก็ติ๊กขึ้นมาแล้วก็เลือกนางเงือกครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่แบบนี้เลยครับเราก็จะยืนกับนางเงือกเนี่ยยาวๆเลยนะครับซึ่งยาวเนี่ยยาวน่าจะไปถึงอยู่ประมาณเลเวลเก้าสิบนะครับผมประมาณนี้นะเลเวลเก้าสิบเราถึงจะต้องทำการเปลี่ยนตัวนะครับตีไปยาวๆเลยนะครับจนถึงเลเวลเก้าสิบนะครับผมจากแปดสิบสี่เนาะเมืองต่อไปครับที่เราจะต้องไปเนี่ยก็คือเมืองสุดท้ายที่เราจะต้องยืนแบบยาวๆเลยนะครับอ่ะเราก็ไปหาที่กาฟ้าครับแล้วก็เลื่อนมานะครับสุดท้ายเลยตรงนี้นะครับผมอ่ะเราก็วาร์ปเข้าไปที่เมืองครับ อ่ะพอเรามาแล้วนะครับเราก็จะไปฟาร์มตัวลูกตาแดงนะครับผมนี่เห็นไหมลูกตาแดงลูกตาแดงเนี่ยมีเลเวลนะครับนี่ตรงนี้มีเลเวลเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนะครับตรงนี้นะเราก็จะยืนฟาร์มตรงนี้เนี่ยยาวๆเลยนะครับเราก็จะยืนฟาร์มตรงนี้ยาวๆเลยจนถึงเลเวลหนึ่งร้อยสิบเลยนะครับผมนี่นะครับทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นจุดฟาร์มที่เราฟาร์มตั้งแต่เกมเปิดนะครับจนถึง high class เลยก็ว่าได้นะครับผมนี่นะทั้งหมดเนี่ยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับในวันเปิด โอ บี ที นะตั้งแต่ที่ผมเล่น Beta Test มานะครับผมก็รวบรวมข้อมูลมาให้กับเพื่อนๆประมาณนี้ครับก็ฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ